ชิกนักศึกษา รุ่นครูสมาธิรุ่นที่51นะคะ เอกปัญญาสมง วิริยะชัยชนะด้วยความเพียรทุกท่านนะคะ สาเหตุที่ได้มาเรียนนะคะ อาจจะเป็นเพราะบุญหนุนนำเนาะคือเมื่อก่อนเนาะสมัยก่อนพี่จะเป็นคนนั่งสมาธิด้วยตนเองนะคะไม่มีอาจารย์ศึกษาจาก YouTube เนาะไม่มีจุดหมายไม่รู้ระยะเวลาไร้จุดหมายอะค่ะไม่รู้ว่าเวลาที่เหมาะสมที่พอดีกับเจ้าของนะเป็นยังไงนะคะคือไม่รู้นะคะแล้วทีนี้ก็ พอมาไปนั่งสมาธิก็จะมีอาการขนพองเนาะขนลุกขนพองสยองเกล้ามีน้ำตาไหลนะคะแล้วก็จะมีเสียงในหู เหมือนแมงเข้าหูตลอดนะคะเวลานั่งสมาธิ สุดท้ายคือเหมือนตกเหวนะคะ ตอนแรกก็ตกใจคิดว่าตัวเองจะเป็นบ้านะคะคิดว่าจะเสียสติ ก็เลยคิดว่ายังไงเราก็ต้องหา ที่เรียนที่มีอาจารย์แล้วค่ะก็พอดีวันนั้นเป็นบุญนะคะมาเจอที่บูธที่เสริมไทยค่ะเจออาจารย์พี่เล็กวัฒนานะคะนั่งที่บูธเราก็เลย ไปสวัสดีท่านแล้วก็เลยไปสมัครเลยนะคะเอารูปอะไรสมัครทันทีเลยแต่พอสมัครแล้ว วันที่จะมาประถมนิเทศเราไม่พร้อมนะคะคือเราติดธุระไปสัมมนาที่เพชรบุรีนะคะก็เลยไม่ได้มานี่คือสาเหตุนะคะ เพราะสาเหตุก็หมดเวลา <laughs> ต่อไปข้อที่สองนะคะที่ถามว่า ขออนุญาตดูโพย ข้อที่สองที่ถามว่าก่อนเรียนมีความรู้สึกอย่างไรก็เหมือนที่พูดนะคะก่อนเรียนเราคิดว่าสมาธิจะเป็นวิชาที่เข้าถึงยากนะคะตอนแรกนะคะ พอหลังเรียนรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่สมาธินี่เป็นเรื่องที่ ฆราวาสหรือทุกคนก็สามารถที่เข้าถึงได้นะคะ เพราะว่ามันมีหลักสูตรที่ทำให้เรามีขั้นมีตอนมีสอนหรือมีจุดหมายมีวัตถุประสงค์มีอุปสงค์ทุกอย่างนะคะที่ทำให้เราได้เรียนรู้ก็เลยบอกว่า สถาบันแห่งนี้เป็นที่ที่เราใฝ่หาที่เราต้องการมาตั้งแต่แรกนะคะ หลังเรียน เดี๋ยวนะคะหลังเรียนคิดว่า เราได้เยอะนะคะเปลี่ยนแปลงไปเยอะคือเนื่องจากว่าตัวเองค่ะเมื่อก่อนจะเป็นคนใจร้อนมากใจร้อนจริงๆนะคะดูจากการพูดนะคะสังเกตก็ได้ มีคนขับรถปาดหน้าไม่ได้นะคะแซงคืนเลย วันหนึ่งที่อยู่แถว บ้านวังยาวนะคะ เราก็แซงเข้าไปนี่แหละสามีโทรเลยแกอยู่ที่ทำงานนะคะ เจ้าขับรถปาดหน้าเจ้าขับรถแซงเขาติลูกน้องข่อยว่าสั่นเลยก็เลยว่าเอ้าทำไมเขารู้คือป้ายรถเราก็รู้นะทะเบียนรถเราคือจะเป็นคนใจร้อนมากแกจะรู้นิสัยนะคะว่าไม่ยอมใคร เวลาไปแข่งกีฬานี่จะเป็นป่า คือถ้ามาใครมาเตะทีมตัวเองจะวิ่งลงสนามเลยนะคะแม้แต่ผู้พิพากษาก็เคยเจอค่ะก็เป็นคนใจร้อนมากแล้วก็อีกสำคัญก็คือเมื่อก่อนเราจะเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าอาชีพพยาบาลเนาะเข้าเวรตอนกลางคืนก็จะมีการฟุบเสียงอะไรมานิดหน่อยเราก็จะลุกนะคะตื่นทันทีแล้วทีนี้ก็สะสมมาเรื่อยๆก็จะเป็นคนนอนไม่หลับนะคะนี่คือประโยชน์นะคะ ประโยชน์จากการทำสมาธิแล้วก็ได้มากจริงๆได้ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งก็คือการนอนหลับนี่แหละพักผ่อนคลายเครียดได้เลยนะคะอันที่สองก็คือลดความโกรธเนาะ กิเลส3ตัวนะคะลดได้จริงๆเห็นผลทันตาเลยว่าเราทำได้จากการที่มาเรียนนะคะ มาเรียนสมาธิครั้งนี้ แล้ว ทีนี้เราก็ประทับใจเขาบอกว่าจะแนะนำใครไหมอันดับแรกนะคะแนะนำสามีก่อนเลยนะคะแนะนำสามีก่อนเลยเพราะว่าแกบอกว่า ไปได้เมียใหม่แล้วเจ้าใจเย็นลงหลายนะคะก็คือจะไม่ไปวุ่นวายหรือไม่ไปเหมือนเมื่อก่อนนะเราจะเป็นคนทำอะไรต้องระเบียบจัดนะคะที่บ้าน จะนู่นนี่นั่นก็จะบ่นนะจะชอบพูดสามีบอกว่าจะเปลี่ยนไปมากก็ทำเองหมดเลยก็คืออันนี้ได้ผลจริงๆนะคะ สำหรับว่าเราพัฒนาการอะไรยังไงแล้วเรื่องสมาธิว่าพัฒนาการของสมาธิก็คือ เรานั่งนะคะเมื่อก่อนเราก็คิดว่าเป็นสิ่งไม่ถูกเนาะแต่ที่มันเรานั่งไปมันนิ่งอะค่ะมันนิ่งมันเข้าภวังค์ได้แล้วก็ คือ เมื่อก่อนเราคิดว่าเราทำได้เนาะ ก่อนมาเรียนเนี่ยแค่ปฐมฌานเองเราก็คิดว่าเราทำได้แล้วแต่อันนี้ไม่ใช่เลยแค่นิดเดียวของหลักสูตรนะคะ นี่แหละค่ะ แนะนำสามีแล้วก็แนะนำเพื่อนที่เป็นพยาบาลนะคะแนะนำเพื่อนที่เป็นพยาบาลแต่ทุกท่านส่วนมากก็จะบอกว่ามันไกลนะคะเดินทางลำบากนะคะ เดินทางลำบากก็อาจจะได้ไม่ได้นะคะในส่วนนี้ ข้อต่อไปนะคะ แป๊บนึง
ต่อได้เลยค่ะ
ความคาดหวังนะคะ คาดหวังที่มาเรียนนะคะเราหลังจากเรียนแล้วเราคาดหวังว่าเราจะเข้าถึงจุดพลังอำนาจให้ได้ในชาตินี้นะคะไม่รู้ว่าวันไหน3 ปี 4 ปี 5 ปีก็ขอให้เข้าให้ได้นะคะนี่คือความคาดหวังนะคะเพราะเราจำแนวทางของพระอาจารย์บอกว่า เจริญให้มากทำให้มากเจริญให้มากและก็สม่ำเสมอนะคะความสม่ำเสมออาจารย์ท่านจะพูดว่าสม่ำเสมอนะคะจะติดหูเราตลอดเลยนะคะ สุดท้ายนะคะบอกว่าจะขอบคุณใครนะคะอันดับแรกขอบคุณตัวเองก่อนค่ะที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนาะได้พบพระพุทธศาสนานะคะที่ได้มาสอนได้มาเรียนวิชานี้อันดับต่อมาก็จะเป็นพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังที่อุตส่าห์ที่ท่านให้ประสิทธิ์ประสาทหลักสูตรนี้ขึ้นมาให้เราได้เรียนรู้นะคะและต่อไปก็เป็นขอบคุณสถาบันนะคะสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา54วัดโนนศรีสวัสดิ์สารคามเรานะคะขอบคุณท่านอาจารย์จริสาทุกท่านนะคะขอบคุณ พี่เลี้ยงเนาะรุ่น51ทุกท่านนะคะที่ช่วยแนะนำ สั่งสอนตักเตือนเรามานะคะก็สุดท้ายก็คงหมดเวลานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ